มีคนถามพี่ด้วยเมื่อกี้ว่าถ้า ตอนที่อยู่หลังคลิปพี่วิเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเหมือนในคลิปเปล่า บีมตอบบีมตอบว่าพี่เป็นเปล่า พี่วิเป็นคนยังไงถ้าหลังไมค์เป็น
มันแค่วายร้าย
ชัดเลย <laughs> จับอยู่นั่น <laughs> ต่อไปจะใส่กางเกงใคร <laughs> ไม่เดี๋ยวเขาก็จะผิดนะ อุ้ยไม่ได้ล้วงลงไปนะทุกคนต้องบอกก่อน ไม่ก็บีมใส่สั้นไงทุกคนบีมใส่สั้นเกินเข้าใจเปล่า เขาไม่โชว์ตรงนี้นะ เขาไม่โชว์ตรงนี้นะเขาไม่โชว์แต่ว่าเขาโชว์ ก็ได้ชอบ แล้วก็บอกบีมเว้ยบอกบีมว่าเออบีมถ้าต่อไปอ่ะบีมมาหาพี่ที่เชียงใหม่หรือพี่ไปหาบีมอะไรเงี้ย ไม่นับที่พี่ไปหาบีมละกันเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวบีมมาหาพี่พี่ไม่ทำคลิปแล้วนะอะไรเงี้ยบีมจะทำก็ทำเลยพี่ไม่ทำละพี่อยากอยู่กับบีมสองคน ให้เวลาวิกับบีมได้ไหม แบบอัพความสัมพันธ์อะ อัปเดตความสัมพันธ์นะเข้าใจไหม คือมาอีกคลิปนึงโผล่มาอีกคลิปนึงนะก็คือแบบว่า บีมท้อง <laughs> มือพี่อุ้ยคือแบบเอะอะอะไรก็จับ ใช่ใช่เพราะว่าบีมชอบ ใส่สั้นๆอ่ะพี่ไม่ชอบให้บีมใส่สั้นเท่าไหร่แต่ก็ชอบดูอะนะเวลาอยู่กันสองคนอะ
Matcha at
<coughs> มือปลาหมึก หมึกไหมบีม
home.
หมึกไหมบีมบอกไม่หมึกหรอกบีมชอบบีมบอกงี้ชอบเปล่าถ้าพี่อุ้ยเป็นผู้ชายบีมน่าจะท้อง3 เดือนแล้วตอนนี้ <laughs> บีมเขาคิดได้ไงนะ บีม บีม ลวนลามสุดลวนลามส่วนลวนลามไงได้กันก็คือส่วนได้กันไงบีม บีมจะท้องได้เราต้องได้กันก่อนนะ บีมไม่ได้